สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ หนุ่มฝากไว้ให้คิด อาชีพที่คนหัวเราะเยาะ ปิดจมูกใส่ แต่ที่ทำไปเพราะใจมันเลือก และสำหรับในวันนี้นะครับ เราจะขอพาเพื่อนๆ มาติดตามเรื่องราวที่มีคนเข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม จากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่าเบิร์ดปากแดง ลูกพ่อต่อยตระกูลมากสอนทรง ได้โพสต์ภาพพร้อมเรื่องราวเข้ามาในกลุ่มพิษณุโลกบ้านเรา สำหรับอาชีพที่หลายคนอาจจะมองข้าม ได้แก่การเก็บของเก่าขาย สู่เรื่องราวที่ทำเอาหลายคนถึงกับน้ำตาคลอไปตามๆกัน ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านนี้นะครับ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ฝากไว้ให้คิด ในรูปคุณเห็นอะไร หลายคนอาจจะเห็นว่ามีแค่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง พ่วงหลังเก่าๆคันหนึ่ง ที่ลากของเก่าจนเต็ม นี่แหละครับ วิถีชีวิตของผม มีเงินซื้อข้าว มีเงินเลี้ยงลูก ก็เพราะรถคันนี้ อาชีพแบบนี้ ถึงรถมันจะดูเก่า ต่อเติมจนดูตลก แต่มันก็ช่วยลาก ช่วยผมหาเงิน เอาของที่หลายคนมองว่าไร้ค่า เปรียบเหมือนขยะที่ไม่มีความหมาย ไปแปลเปลี่ยนเป็นเงิน บางคนเห็นผมขับรถก็หัวเราะ บางคนก็เบะปาก ปิดจมูก แต่ผมก็ไม่สนใจ ไม่อาย เพราะมันคืออาชีพที่ผมเลือก งานมีหลายอย่าง ถ้าเราไม่เลือกงาน ทำแล้วมีความสุข ก็ทำไปเถอะครับ ถึงมือจะเปื้อน แต่ก็ล้างออกได้ แต่ถ้าใจเปื้อน มันล้างออกไม่ได้ ในความคิดของผม ไม่จำเป็นต้องมีจุดยืนที่ดีเหมือนคนอื่น แค่มีความสุขกับสิ่งที่ทำก็พอแล้วครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เฟซบุ๊ก เบิร์ดปากแดง ลูกพ่อต่อยตระกูลมากสอนทรง หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ